ฟิลไหน
อ้าว
ที่รักไม่เอาอันนี้ขึ้นไปได้ไหม อันนั้นก็สะพาย มดว่าอะไรอ๋อน่าจะจริง
ถ่ายอันนี้ได้ไหม
ดึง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 เอา
สองสาม
โอเคโอเคขออยู่ด้วย
บอกแล้วไม่มีพิษหรอก
อ้าวมาถึงก็ครึ่งขาแล้วครับ
หาเลยครับ
แรปเปอร์แรปเปอร์รู้จักแรปเปอร์ไหมนี่
อะไรอ่ะ
มายาลาบ
เฮ้ยเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด เหนื่อยว่ะ ท้าทายกู
เหนื่อยนะถ่ายรูปถ่ายรูป
คนแบกของ
เอาก่อนเลยนะ
เมื่อไหร่จะถึงชั้นหนึ่งวะเนี่ยเดินมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
อันนั้นมันต้นกระดงงา
แล้วหลงทางนะคะผม ไม่รู้ว่าต้องไปทางไหน เพราะว่าฝั่งนู้นมันก็ไม่มีอ่ะ ไปได้เปล่า เหนื่อย ชั้นที่หนึ่งแล้ว ชั้นที่หนึ่งแล้ว
ดาวตก
แค่โชว์เป็นคนดิ โชว์เป็นคนดิ
แจ๊ด เล่าลูกเล่าลูก อยู่ตรงกลางแล้ว เอาอยากถ่ายรูป
ก็ต้องมีคนเดินสอนเราแล้วดิ
มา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  เออ มานะครับมานะครับ ตอนนี้การผจญภัยของนายสีหนุ่มโอ้โหตอนนี้สีหนุ่มโยกโยกแล้วเดินเดินโยกแล้วโดนน้ำซัดโดนน้ำซัดโดนน้ำซัดโยกไปแล้วเดินไปแล้วโยกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อะไรรองเท้าหลุด มาครับมาครับ ค่อยๆมาค่อยๆมา
ขาเริ่มอ่อนแล้ว
ไม่มีใครให้เห็นหน้าเห็นตาเลยก้มหน้าก้มตาเดินกันเมิด ตอนนี้พระเอกของเรามาแล้วครับ หนุ่มเสื้อฟ้ามาแล้ว มาอีกแล้ว ฮึบ ชันมากๆชันมากๆ
จันนะจันนะ
จะกระเดียมจะกระเดียม
ใช่นะ
ข้าวเหนียวหมู พักกินข้าว วิวน้ำตก เหนื่อยไหม จะดังเพราะว่ามันเช้าอยู่โดน ไปไป แถวไว้ดิเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาโทรศัพท์
ถ่ายตรงไห
ที่เกิดแต่กับกู ของเราหมุนใส่นะ ไอ้เหี้ยจะอยู่กับเป็นเล่า อะไรอ่ะ ตีสิ
รองเท้าหลุด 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 เพราะว่ามันเอาขาออกมาเนี่ยไม่มีรองเท้ามันจะลง
เอาหลุดเหรอ
คอนเทนต์ อยู่ดีๆคอนเทนต์ก็เข้านะ
เราอยู่สูงมากดูดิ ด้านซ้าย